Von hier.
อาจจะ
Eigentlich liest man ja so.
อาจจะ
Zeig mal. Wie Sterne, wie Sterne.
Das ist Paw Patrol.
Nein, das
เอาที่ไหนคะเนี่ย
หนูหนูอยู่ที่ Oma und Opa Bräunlingen.
เลิกคะหนูทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ เอเล่นรถ
เล่นรถป๊าป๊าทำอะไรอยู่บอกสิ
ป๊าป๊าทำแค่เหรอ
ป๊าป๊าปอกแครอทจะทำอะไรคะวันนี้ วันนี้จะทำอะไรให้โอมาคะ
ไม่รู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ค่ะทุกคนวันนี้จะทำอาหารไทยค่ะโอมาบอกว่ามารอบหน้าอยากกินอาหารไทยค่ะเนี่ยเตรียมพร้อมค่ะพวกเราก็เอาหม้อหุงข้าวข้าวสาร <laughs> แล้วก็เครื่องปรุงมาครบเลยค่ะ วันนี้จะทำแกงอะไร โอป้ากับโอมาอยากกินแกงเขียวหวาน เอ้ยไม่ใช่ผัดเปรี้ยวหวานเออพูดผิด
Papa,
แกง เขียวหวานสวัสดี
der ist vor dem
ค่ะ
und der hinter gefahren.
คนนี้ก็กินมื้อเช้าเสร็จแล้วก็นั่งให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เครื่องปรุงก็เอามาครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนโอป้าไปเอาผักสดๆจากสวนมาให้พวกเราค่ะทุกคนเนี่ย ว่าจะกำลังจะออกไปเก็บกำลังจะพากันออกไปเก็บ ไม่ทันค่ะโอป้ากินข้าวเช้าเสร็จโอป้าก็ออกไปเก็บมาให้เลยค่ะเนี่ยมาจากสวนกำลังจะพ่อครัวของเราจะโชว์ฝีมืออาหารไทยเองค่ะวันนี้
Auto.
เดี๋ยวมาดูค่ะว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง มีวุ้นเส้นด้วยทำอะไร ค่ะโอป้าไปเก็บมาเพิ่มให้ค่ะแครอท
Was, was sind das für Wände?
Du musst mich doch mal fragen, wie alt.
P Mi Ga.
Ich bin zehn Jahre.
Zehn Jahre alt.
โอ้ยคุณหมอแล้วนะเป็นคุณหมอแล้วคะโอ้โหคุณหมอกำลังตรวจสอบประวัติคนไข้ค่ะกำลังกรอกประวัติคนไข้
Die Kinder noch nicht mal. Das sind Erwachsene.
Ja, lauf mal zu.
ค่ะทุกคนก็กิจวัตรเอ่อกิจกรรมของพวกเราก็เหมือนเดิมค่ะ ทานมื้อเที่ยงเสร็จก็ออกมาสูดอากาศเดินย่อยกันค่ะ แล้วก็สักพักก็จะกลับเข้าบ้านแล้วค่ะ อากาศช่วงนี้ค่อนข้างเย็นค่ะทุกคนดูค่ะ ฝนตกเกือบทั้งอาทิตย์เลยค่ะ อุ๊ยเก็บหมวกเก็บหมวกไปวิ่ง
Oh.
เอาลอยอีกแล้ว
Oh, schau mal.
ฮะโอ้
Pilze, guck da.
เห็ดอะไรเนี่ย
Das sind schöne Pilze. Guck mal.
โอ้เยอะ
Hm?
ไปวันนี้แยกทางกันเดินป๊าป๊ากับโอป้าโอมาไปอีกฝั่งหนึ่งพาเด็กๆเดินขึ้นบันไดค่ะทำไมตรงนั้นน่ะจะถ่ายรูปเหรอคะโอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามมองกล้องด้วยสิหนึ่งสองสามโอ้โหมามาเร็ว
Hm? Weiter?
มาเร็วเร็ว
Da kann man schön mit den Füßen wieder machen.
นี่เดินดูดูป๊าป๊าทำนะอุ้ยเลอะมือหมดแล้วว้ายนู่นโอมารออยู่ตรงนู้นแล้ววิ่งโอมารอด้วยบอกสิค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะก็แม่กับป๊าป๊าก็ช่วยกันห่อปอเปี๊ยะค่ะให้โอมาเนาะปกติก็จะห่อกันจากที่บ้านนะคะแล้วก็เอามาให้โอมาทีนี้ก็เลยมีเวลาเยอะก็เลยโอเคเดี๋ยวไปห่อที่บ้านโอมากันดีกว่าจะได้โอมาจะได้เห็นด้วยค่ะว่าพวกเราทำกันยังไงค่ะสรุปก็คือมาผัดไส้ปอเปี๊ยะกันที่บ้านโอมาแล้วก็ห่อโชว์โอมาเลยค่ะรอบนี้ ที่เซรีน่าเล่นอยู่อันนี้ก็คือของเล่นของสามหนุ่มบ้านนี้ค่ะโอมาเก็บไว้อย่างดีค่ะห้องข้างบนค่ะเนี่ยของเล่นอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบปีค่ะทุกคน
Boing, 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 boing.
สุคมเซราถอยแล้วนี่นะเซรีน่าทำไมไม่นั่งตรงนั้นฮะ
ไม่เห็น
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวหนูมองไม่เห็นทางเหรอคะอืม
Länger als eine Stunde. Eine Stunde zwanzig Minuten.
Viele Plätze.
อืม
Mama, warum sind das so viele Plätze?
Ja.
Nächste Station: Bachheim.
อะไรนะคะ
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Da so viele Plätze?
อ๋อ ตรงนี้ก็มีที่ว่างเยอะเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาไว้สำหรับคนมีจักรยานมาตรงนี้ไง เห็นไหมเนี่ยคนจักรยาน
Ja, ja.
อืม
ทำไมอ่ะ
Wenn der Zug fährt und du auch, nicht gehört.
Ach. Oh.
หืม
ต้องต้องนั่งรถไฟหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ยี่สิบนาทีค่ะ
เสียงอะไร
Das ist die Tür.
อ๋อโซ่
Da kann jemand auf, dann kann jemand aussteigen und wieder einsteigen.
อืม
Einsteigen.
เอาขาลงมาเร็วเดี๋ยวมีคนเดินมาชนขา
Schön.
Der ist aber hoch.
Mhm. Wir sind ja schon drüber.
โอ้ยกินด้วย ขอด้วย ขอบคุณค่ะ อ่า
S zehn nach Freiburg-Breisgau.
กินเสร็จแล้วป๊าป๊าจะพาไปไหน
จะพาไปซื้อเอ่ม Wie heißt der Laden?
Rombach.
Rombach ค่ะ ร้านขายหนังสือค่ะ
เออ จะไปร้านขายหนังสืออีกแล้ว เซน่าจะไปดูหนังสืออะไรคะ
เอลซ่า
พี่แกมจะไปดูหนังสืออะไร
เอ็มทอมการ์เทส
ฮะ What is that?
หนังสือที่หนูซื้อมาใหม่ค่ะ อันมีหลายเอ็มมีหลายแบบค่ะ
มันมีหลายเล่ม พี่แกมมีกี่เล่มแล้วอะ
หนูมีหนึ่งเล่ม
มีเล่มเดียว เออเราไปดู
หนูชอบก็เลยอ่ะ
อ่า โอเค
Ich will Elsa Buch.
เอลซาบูโอเค กินเสร็จหรือยัง กินเสร็จหรือยังจะได้ไป
Bubble, Bubble.
หืม
Bubble mit mir.
อันนั้นคืออะไร
เอ็มเป็นการ์ตูนค่ะ หนูรู้จักแค่นารู
สำหรับเด็กกี่ขวบ
ไม่รู้ค่ะ
ต้องหาสำหรับเด็กสิบขวบ
หนังสือถ้าหนูชอบ
ถ้าหนูชอบจะซื้อ หนูมีเงินมาไหม
โอ้
หืม
ค่ะ
มีกี่บาท
เอ่อ
มีเท่าไหร่
ถ้าลีแบบนี้
เท่าไหร่คะ
ถ้าถ้าแบบนี้
สองบาท
ค่ะ
สองบาทซื้อไม่ได้อะ
โอ้งั้นสองอัน
สองอันคืออะไร
สองแกน
ค่ะทุกคนก็เดินมากันทั้งวันแล้วค่ะวันนี้ทั้งฝนทั้งลมหลบกันแต่ที่ร้านขายของ <laughs> ไม่สามารถเดินข้างนอกได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรอรถไฟกันค่ะทุกคน รถไฟมาแล้ว
Ja. Ja.
Bonjour mesdames, messieurs, bienvenue à bord de train destination Donaueschingen et Titisee. Prochain arrêt Fribourg-Biron.
นี่ค่ะขึ้นรถไฟแล้วค่ะ มีคน
L'équipage souhaite vous souhaite un agréable séjour à bord.
สลบตั้งแต่ นั่งรอรถไฟแล้วค่ะ ส่วนเด็กหญิงคนนั้น ตอนนี้เขาก็จะมีโลกส่วนตัวแล้วค่ะทุกคน <laughs> นั่งรถไฟมาพักหนึ่งแล้วค่ะ คนหลับก็ตื่นแล้วใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ
Das hier ist Tom Gates.
Ui, ui.
Tom Gates.
Tom Gates. Das spricht man Gates aus, nicht Gates.
Ist Englisch.
Ich habe immer Gates gelesen, bis zum Ende am Buch.
Ja. Ja.
Und, und ein Rätsel.
ภาษาอังกฤษ
Ui.
Oma, und was, das, was ich hier verraten will, ist Forschung und Rätsel.
Oma,
Rätsel. Oh, Rätsel, Rätsel.
Normalerweise liest man ja von vorne und vorne ist normalerweise immer hier, oder?
Ja.
Aber hier ist die vordere.
Das ist, äh, ich glaube, Hebräisch, äh, Hebräisch fängt man auch hinten an.
Das ist, äh, Ja, das ist so, ja.
Erstmal wollte ich Naruto, aber das, dann habe ich, dann habe ich erst, ähm, dann ist mir erst aufgefallen, dass Naruto erst ab zwölf ist.
Ja.
Das, ke- das weiß ich nämlich schon. Ich kenne ich
Muss mal, muss mal gucken, was für Bücher.
Das,
Das will der Opa bestimmt auch mal, der Opa auch mal lesen.
Man liest die Rand, der Rand ist hier. Also liest man von hier.
อาจจะ
Eigentlich liest man ja so.
อาจจะข้างหลังไปข้างหน้า
Leichter
War es billiger.
Ein Fehldruck.
Lesen.
Oh, oh, oh,
ยังไม่หมดค่ะ อวดหนังสือเสร็จแล้วนี่ค่ะ
Ein T-Shirt
อวดเสื้อผ้าต่อค่ะเซรีน่าได้ชุดใหม่มาพี่แก้มก็ได้เสื้อผ้าใหม่มาด้วยค่ะ ช่วงนี้จะได้ซื้อเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเด็กๆโตเร็วแล้วก็อากาศหนาวด้วยค่ะ ต้องมีเสื้อผ้าสำรองไว้สักหน่อยค่ะ
Ein bisschen größer, gell?
Ab wie vielen Jahren ist
Aber das ist schön. Ui, zeig mal. Wie Sterne, wie Sterne.
Nein, das sind keine Sterne, Glitzer.
Wir haben noch was gekauft.
ไม่ได้แล้วมาฝากโอมา
Gib das mal Oma.
Chase. Chase, Sky.
Oh, das ist aber schön, dass ihr dran gedacht habt. Oh, oh, Berge.
Ich wollte,
Berge.
ich wollte ein Witze.
Kostet, kostet noch gleich?
Ein Witz.
Fast, fast nicht. Ein Euro mehr, aber
Oma. Ich, wo- ich wollte ein.
Ja, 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 ist richtig Kramereit, hä?
Das für Oma?
Nein.
Doch, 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 für mich.
Für Pimika.
Größe, Größe, was ist das? Was für eine Größe, Pemika? Oder vierunddreißig, ah, das ist ein bisschen zu eng.
Das ist das größte Größe von. Das ist das größte von dem.
Ja, können wir damit.
Wäre, wäre sie wieder weiter.
Ganz weit.
Hose.
Gibt, gibt's auch was.
Ich hab noch so eine.
Es, es gibt,
Und Punkte.
es gibt die, wo äh, die Kinder
Das sind
äh, zwängen muss.
Ja, ja. Ob die Wurst geschmeckt hat.
Äh,
Das ist eine Jacke, Selena, keine Hose.
Du hast keine gegessen.
Nein, nur einen halben von Mama
Was?
Was ist?
gegessen. Wurst.
Eine halbe.
Ja, aber immerhin eine halbe.
Ich habe
Ja,
War bestimmt eine große.
So ein
Soße.
Champignons, Schnittlauch drauf und noch Käsewürfel drauf.
Mit, mit kurzen Ärmeln kommt der Sommer wieder bei der Pemika. Oh, <laughs> so kann ich kurze Ärmel.
Aber guck mal, Oma, Da steht drei für zwei.
Was?
Dann kaufen wir drei und bezahlen zwei.
Ja, sage mal.
Eine Hose.
Ja, sage mal.
Aber das ist auch schön, ne?
Eine Hose.
Das ist, also gibt auch Sachen, schöne Sachen gibt es.
อุ้ย
Und die ist, für wen ist denn die?
Oh, das ist
Könnte
ค่ะทุกคนตอนนี้เด็กๆก็อวดของใหม่กันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวเข้านอนกันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ